ครับสวัสดีครับ flysheet thai เอ่อวันนี้มารีวิวตัวผ้าวัสดุซึ่งเป็นทำ ground sheet นะครับ จะเรียกตัวนี้ว่า สี่สองศูนย์ pu นะครับ ก็จะมีการเคลือบด้านหลังนะครับ แล้วก็ ด้านหน้าก็จะไม่มีการเคลือบนะครับ เอ่อทำไมต้องเลือกใช้ สี่สองศูนย์ pu นะครับ เพราะว่าเป็นผ้าที่หนานะครับ แล้วก็ แต่ว่าไม่หนาเกินไปนะครับ ที่ที่เหมาะสำหรับใช้ทำ ground sheet ได้ ซึ่งรับ แรงฉีกได้สูงนะครับ ก็เดี๋ยวลองฉีกให้ดูนะครับ นะครับ อันนี้เหนียวค่อนข้างเหนียวนะครับ ค่อนข้างเหนียวแล้วก็มาดู นะครับ เดี๋ยวลองข่วนดูนะครับ ครับ มีกรรไกรนะครับ เนี้ย รับ รับแรงดึงนะครับ รับแรงขาดได้ดีนะครับ ก็เหมาะสำหรับที่จะลองพวกกิ่งไม้หรือหินมีคมได้อย่างดีนะครับ เก้าอี้วางได้นะครับ สบายมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ใช้วัสดุ สี่สองศูนย์ ดีครับ